เอาเรื่องเอาเรื่องของอากาศก่อนสภาพอากาศ เพราะว่านี่พอหลังๆกรมอุตุแม่นเป๊ะขนาดนี้เนี่ยคนก็ให้ความสนใจกับข่าวพยากรณ์อากาศของกรมอุตุมากขึ้นนะคะ
อ่า
<laughs> แล้วก็นี่ฉบับ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะฉบับ เมื่อ ฉบับล่าสุดนะคะ ทางกรมอุตุก็ได้มีการประกาศเตือนทั้งภาคในพื้นที่ของภาคเหนือนะคะที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องของฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะในช่วง สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือนะคะจะทำให้พื้นที่ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งและอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะขอให้ประชาชนระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ครับ
วันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะภาคเหนือก็จะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแล้วก็จังหวัดตากนะคะส่วนพรุ่งนี้ค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะพื้นที่ภาคเหนือที่จะผลกระทบก็จะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชรนะคะ
ส่วนวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะภาคใต้นะคุณหนิงท่านผู้ชมก็
ค่ะ
กรมอุตุก็เตือนให้ระมัดระวังนะครับฝนฟ้าก็มีมากขึ้นนะนะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร นะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร ดังนั้นขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือใน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็แน่นอนครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะช่วงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะคะแล้วก็ติดตามการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ